ทุกคน นี่ให้ดูบรรยากาศทุกคน นะฮะอ๋อเห็นเขาถ่ายทอดสดของต้นข้าวนี่เห็นว่าวิ่งงานคืนนี้แบบว่า ห่างกันเป็นร้อยๆกิโลจะต้องแบบไปให้ทันสองงานทุกคน นี่ค่ะ น้ำท่วมแห้งเรียบร้อยแล้วตอนนี้กลางคืนแล้วเราจะพามาดู ตลาดนัดยามเย็นของหาดใหญ่ในจำได้ไหมเป็นตลาดนัดที่แบบว่า อันซีนทุกคน แล้วก็ตรงตอนเช้าๆของวันอาทิตย์ก็จะเป็นตลาดนัดที่คนเยอะมากของเยอะมากแล้วก็ทุกเช้าวันทุกวันเลยของตอนเช้าๆนะ หกเจ็ดโมงเช้าฝั่งนู้นนะฮะฝั่งวัดหาดใหญ่ในก็จะเป็นตลาดนัด ทุกเช้าเหมือนกัน ทุกเย็นจะตรงนี้ทุกเช้าจะตรงนู้นนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นนะวันอาทิตย์ วันพุธฮะ เลี้ยวขวาไปก็จะเป็นตลาดนัดวันพุธตอนเย็น นะฮะเห็นไหมมีทั้งวัดนัดตลาดนัดวันพุธวันอาทิตย์แล้วก็เช้าเย็นทุกวันโอ้ยทุกคน ช้อปปิ้งกันของกินอร่อยอร่อยแต่ที่นี่เขาจะไม่แบบมีนักท่องเที่ยวมานะเขาจะไม่แบบโปรโมทค่ะทุกคนเรียกว่าใครมีบุญญาธิการวาสนามาหาดใหญ่ต้องมากันเองอะไรดลใจว่าหาดใหญ่ในอย่างช่องเนี้ยทุกคนถ้าน้องต้นข้าวมา เอฟ ซี มาเนี่ยจะต้องรู้กันเองค่ะทุกคนจะไม่มีใครไปบอกว่ามาหาดใหญ่ในสิอะไรเงี้ยเพราะตรงนี้จะไม่มีโรงแรมให้นอนค่ะทุกคนนอกจากตามถนนหนทางอ่ะได้ที่นี่จะไม่มีโรงแรมค่ะก็จะเป็นเมืองที่แบบที่อยู่ที่หลับที่นอนที่กินเท่านั้นนะฮะทุกคนใครจะนอนต้องไปแถวตลาดกิมหยงแถวเซ็นทรัลแถวมออะไรประมาณนี้อ่ะนี่ค่ะออกมาก็จะเจอแบบนี้นี่ไก่ทอดค่ะเปิดติดกับ เค เอฟ ซี เลยเซเว่นเลยทุกคนเนี่ยออกไปปั๊มน้ำมันก็จะมี เค เอฟ ซี ด้วยนะเลี้ยวขวาตรงด้านหน้าไป นะฮะทุกคนนี่ฮะตอนเย็นๆเห็นไหม นี่ถนนคนเดินนะแต่คนไม่เดินทุกคนจ๋า คนจะขี่มอเตอร์ไซค์ซะส่วนใหญ่ทุกคน เห็นไหม มีคนเดินซะที่ไหนล่ะทุกคน เซเว่นที่น้ำท่วมพังทลายจำได้ไหม นี่จ้า นี่นี่ ที่ตอนเย็นนะจะเป็นแบบนี้ทุกเย็นเลยทุกคนจากของคงของกินไก่ทอดยำเยิมลูกชิ้นปิ้ง นะฮะขนมโค ขนมพิมพ์อะไรเงี้ย เนี่ยเขาขายกันเองค่ะทุกคน ไก่แซ่บก็มีเขาขายกันเองค่ะที่นี่ก็ไม่แคร์นักท่องเที่ยวไม่แคร์สื่อใดๆทั้งสิ้น นี่ นะฮะ อันซีนไหมล่ะ ว้ายอะไรอ่ะทุกคนจ๋า อ๋อเม็ดมะม่วงหิมพานต์เหรอ เม็ดมะม่วงแคชชูนัทนะฉาบน้ำผึ้งจ้ะ ฉาบน้ำตาลโตนด นี่ หมดแล้ว ไข่จงไข่เจียวบุฟเฟ่ก็มีว้าวลูกชิ้นน่าทานจังเลยทุกคน นึกถึงแบบลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรัมย์ที่น้องลิซ่าเขาแบบเป็นซอฟต์พาวเวอร์อยู่ทุกคน โรตีทุกคน นี่ก็จะเก็บแล้วเหรอที่จะไม่ถึงทุ่มเลยนะเนี่ย โอ้ หมดไวมากเลยของ นี่มีกงมีแกงตรงนี้จะเป็นแบบแหล่งอาหารผู้ไทยมุสลิม Chinese ทุกคน นี่ มีเบอร์เกอร์ไก่ ราดซอส นะฮะตอนนี้ตอนนั้นน้ำท่วมหัวจ้ะทุกคนจ้ะที่ผ่านมา นี่ฮะให้ดูอาหาร นะฮะ วันนี้ทำคลิปไปก็แบบไม่ได้ดูหรอกว่ายอดวิวใครจะดูกี่คนทุกคนก็ลงลงไปค่ะอยากพูดอยากอะไรก็ลงไป ใช่ไหมอืม โอ้ยน่ากินจังเลยวุ้น คั่วกงคั่วกลิ้ง หมดแล้วของทุกคนเขาเก็บแล้วค่ะทุกคนจ๋า หมดไวมากเลย เออ ปกติซอยนี้จะไม่มีนะ นี่ค่ะ อยากกินข้าวเหนียวถั่วดำก็ไม่มีทุกคน นึกถึงข้าวเหนียวถั่วดำแล้วนึกถึงอีเขาเรียกว่านายกของมาเลที่มันเสือกอะฮะทุกคนเสือกจะให้ คนไทยแบ่งผลประโยชน์น้ำมัน น้ำมันในอ่าวไทยกับเขมรมันเสือกมากเลยเนาะ มาเลเซีย มันเป็นประธานอาเซียนไงมันบอกว่าคนไทยต้องแบ่งให้ เขมรครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับมีน้ำมันในเขาอ่าวไทยอะใครจะไปแบ่งให้มึงเสือก เออ น้ำมันในเกาะกูดก็เป็นจังหวัดของเราเกาะกูดก็เป็นของไทยมึงจะไปแบ่งให้เขมรจะบ้าหรือเปล่า งั้นมึงก็แบ่งของมึงให้กับเขมรแล้วกันนะมาเลนะ มันชอบกินถั่วดำมันเคยติดคุกอัดถั่วดำมาฮะทุกคน จำได้ใช่ไหมมันมีข่าวรักร่วมเพศ น่ารังเกียจที่สุด อยู่ดีไม่ว่าดีเสือกชอบไม้ป่าเดียวกัน ขยะแขยง นี่ฮะทุกคนน่ากินมากเนี่ยออกมาก็จะเจอถนนเพชรเกษมทุกคน นี่ฮะมีข้าวหมงข้าวหมก ข้าวขาวัวก็มีนะที่นี่ทุกคนเคยกินข้าวขาวัวที่เชียงใหม่อะฮะทุกคน ตรงแถววัดชัยมงคลอร่อยอร่อยข้าวขาวัว เนี่ยฮะออกมาก็จะเจอถนนเพชรเกษมถนนเพชรเกษมเลี้ยวซ้ายตรงนี้ไป สนามบินตรงนี้ไปตลาดกิมหยงทุกคนจ๋า นี่ด้านหน้าจ้ะ เห็นไหมคนเราเวลาใครนั่งรถไฟมาหาดใหญ่อะก็จะไม่รู้หรอกว่าตรงถนนเพชรเกษมข้างหลังเข้าไปในซอยจะมีตลาด Unseen Hidden นะฮะเป็น Hidden Places อยู่ นะฮะของกงของกินซ่อนอยู่จ้ะ ที่ด้านนอกค่ะทุกคนเห็นไหมมีธนาคารไทยพาณิชย์พาณิชย์ อ่าเราเดินกลับแล้วกันเนาะมันเขาจะเก็บกันหมดแล้วฮะทุกคนเพิ่งจะทุ่มเดียวเองทำไมนี่ไฟดับไม่เปิดไฟคงจะขายหวังว่าแบบ ขายแค่แบบพระอาทิตย์ตกดินก็จะขายในเงามืด อืม นี่ฮะ โอเค เต้าคั่ว เนี่ยเต้าคั่วผักบุ้งไต่ราวทุกคน เต้าคั่ว เป็นแบบมุสลิมสตรีทฟู้ดอยู่ตลอดถาวรนะครับทุกคนมาเที่ยวหาดใหญ่ในได้นะจ๊ะ น้องต้นข้าวมาเล่นคอนเสิร์ตเมื่อไหร่จ๊ะ นี่ฮะ เล่นคอนเสิร์ตให้ชาวหาดใหญ่ได้ดูกันสักที นี่ฮะ กุ้งน่าทานมากเลย ว้ายทุกคนเจอปลาหมึกค่ะปลาหมึกชุบแป้งทอด อามีลูกชิ้นปลาทูด้วยเราเห็นเมื่อกี้มีขนมพิมพ์อ่ะทุกคนรู้จักขนมวอฟเฟิลไหมแต่ที่เนี่ยเขาจะมีแบบโบราณก็คือขนมพิมพ์เป็นแผ่นกลมๆเนาะเขาใช้น้ำตาลโตนดทำแล้วตอนหลังเขาเปลี่ยนสูตรไง ก็เลยไม่อร่อยเลยทุกคนก็ทำมาเป็นแป้นแบบวอฟเฟิลแทนเสียดายเสียดาย ขนมพิมพ์ภาคใต้จะอร่อยมากนะบางเจ้าก็ทำไม่อร่อยแต่ถ้าใช้น้ำตาลโตนดนี่อร่อยทุกรายเลยทุกคนจ๋า รู้จักไหมขนมพิมพ์อ่ะอืมขนมโคก็อร่อยทุกคน ขนมโคคล้ายๆขนมต้มแต่เขาไม่ได้เคี่ยวไส้นะเขาใช้น้ำตาลโตนดเป็นน้ำตาลแว่นยัดเข้าไปในขนมเลยแต่ทุกคนเป็นเม็ดเล็กๆๆๆๆขนมโค ทำไม อ้ามีแตงโมด้วยทุกคนซูชิ วันนี้ทำคลิปเรื่องน้องต้นข้าวกับแม่แม่ ที่เขาไปก้มกราบแม่ใช่ไหมที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยเราก็แบบเวอร์จริงๆนะ ทำไมอ่ะรักแม่ต้องแบบออกสื่อด้วยเหรอ มันมากไปแล้วนะฮะเขาทิ้งเธอไปอะไรประมาณนี้อารมณ์แบบอารมณ์อาจารย์ไฮโซจะฉุนเฉียวค่ะวันนี้ แบบไม่ชอบไงเพราะเอิญแบบไม่ค่อยชอบแบบแนวนี้เท่าไหร่ ใช่ไหมประเภททิ้งลูกทิ้งยาไปอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ลูกก็ตามหาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอืมเห็นแล้วแบบ อารมณ์แบบไม่ใช่แม่กูอะไรประมาณนี้แต่กูรักมึงอะไรเงี้ยร้องเพลงเพราะอะไรเงี้ยเราไม่เราไม่มีอารมณ์แบบ จิตอคติกับน้องต้นข้าวเลยแต่เราไม่ชอบแบบ แม่แบบนี้แม่แบบนู้นอะไรประมาณนี้ก็เลยทำคลิปไปไม่รู้ใครได้ดูบ้างช่วงนี้ทำคลิปอาจจะแบบไม่ได้พาดหัวแบบแรงๆดราม่าก็เลยคนอาจจะเข้ามาดูไม่เยอะอย่าไปสนใจนะอยากไปวัดเออเพราะท่านคล้ายวาจาสิทธิ์แต่ก็อยากจะวัดใจว่าใครเข้ามาดูก็ถือว่ามีบุญโชควาสนาจะต้องเป็นสิริมงคลกับชีวิตโดยที่แบบไม่ต้องเขียนถึงน้องต้นข้าวดูซิว่าจะมีใครมาดูไหมแต่เราก็พูดถึงน้องต้นข้าวทุกคลิปนะอาจจะแค่คำหนึ่งสองคำสามคำสี่คำร้อยคำก็แล้วแต่อะไรประมาณนี้ทุกคนดูสิบรรยากาศตอนน้ำท่วมก่อนหน้านั้นน่ากลัวนะซอยเนี้ย มันทะลุถึงกันหมดเลยหาดใหญ่ในแล้วก็ใกล้กับคลองรอหนึ่งแล้วก็โลตัส ต่างๆนานาวัดหาดใหญ่ในก็อยู่ตรงข้าม โอเคเนาะเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวไปเดี๋ยวจะโพสต์ดีไหมมีคนดูไหมเนี่ยกลางคืนแบบนี้มีคนดูไหมหรือโพสต์พรุ่งนี้เช้าดีทุกคนอ่ะเดี๋ยวทำการตัดสินใจก่อนนะฮะ I would like to make a decision ก่อนนะฮะทุกคนจ๋าให้ดูผลหมากรากไม้ตรงนี้ก่อน โอเคเนาะเมื่อกี้ได้เอ่อปลาหมึกชุบแป้งทอดมาสองไม้ทุกคนเพราะดึกแล้วไม่อยากกินเยอะเดี๋ยวอ้วนค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะน้องต้นข้าวกำลังรอขึ้นบนเวทีสองเวทีเนี่ยอีกเวทีหนึ่งเห็นว่าต้องเที่ยงคืนเลยทีเดียวเชียวประมาณนั้นเลยทุกคนประมาณนั้นประมาณนั้น